สวัสดีครับ มารีวิวจอ Android ตรงรุ่นของ Benz C L S นะครับ นี่นะครับเพิ่งติดเสร็จเลย แบ่งจอได้ GoogleMap พร้อม YouTube เล่นพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
Hi, welcome to Y two K's Big Fun Fun Show. I'm your host, Y two K. I'd like to introduce you to today's very fun, very special guest, Baby No Money.
นี่ครับ เครื่องตัวนี้ นะครับทำให้เสียงเดิมของรถดีขึ้นด้วย เห็นไหมภาพคมชัดเป็นจอ IPS แท้
Did I really just forget that melody?
No, no, no,
Uh, uh, um, uh, da, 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la.
ครับผม ถ้าหากว่าไม่อยากได้แล้วก็คือสามารถปิดไปได้เลย เป็นระบบ Android แท้นะครับ ตัวนี้ความจุจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก พร้อมระบบ Ram สี่ กิกเลย เร็วสุดเลยครับ นี่ครับผมมาดูกันเลยครับ Play Store GoogleMap YouTube มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะมีติดกล้องบันทึกหน้าตรงรุ่นด้วย นี่ครับ ให้ดูกันเป็นยังไง นี่ครับสวย สามารถสั่งงานผ่านจอ Android ได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ภาพคมชัดครับ จะบันทึกผ่านจอได้เลย นี่ครับผม ถ้าอยากดูย้อนหลังก็คือ นี่ครับ เล่นผ่านในนี้ได้เลยครับผม ครับ แล้วก็ในส่วนพวก control พวงมาลัยก็คือใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ นี่ครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง กล้องถอยหลังนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ